สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาพ้อกับจ๋ากับตาอีกแล้วค่ะ วันนี้พามาหาหน่อไม้ค่ะ เปลี่ยน มาเจอหน่อไม้แล้วจ้า โอ้ นี่จ้า หน่อนางดินจ้า โอ้ สวยๆเลยค่ะ
ไปหาเห็ดเห็ดสิถามหา
มาบางใดนี่
<laughs>
เด้อผู้ว่าเห็ดเกิดทางไหนกัน
มาสับหน่อไม้พ้อกันจ้า
กินจนหมดอ่ะ
มันเป็นอย่างเงี้ย ต้องถือห้อยถือเสียมคน
โอ้ โอเคค่ะ นี่จ้า ได้เมื่อกี้นี่ เพิ่งมาสองสามก่อ ไปกันต่อค่ะ หน่อบักใหญ่เลยจ้า ว้าว สุดยอดค่ะ
เอาบนเอาเงา
สวยค่ะ นี่จ้ะ สามหน่อ หาเห็ดบ่หมานเราก็มาหาหน่อไม้กันค่ะ
มาดิ
นี่จ้า ว้าว สุดยอด สวยๆค่ะ
อื้อ
สวยค่ะ ว้า คือเห็นเต่าใหญ่แท้ เหลียวแต่ไกลไกลก็เห็น <laughs> หนีบแล้วเอ้า <laughs> อือ อุ๊ย เต่าบักใหญ่เลยจ้ะพี่น้อง จ๋ากับตาก็วนเวียนอยู่กับหน่อไม้กับเห็ดนี่ล่ะจ้า สวยค่ะ
ต้องไปใส่บ้างเดียววะ
สวยแต่เต่า
นี่ดิ
นั่นอู้ ป๊าด อื้อเต่าอย่างมางามแท้ นี่จ้าตาเต่าเมื่อกี้นี่ อู้กำมะหุ่มเลย สองตาเต่าจ้ะเมื่อกี้นี่ สวยๆทั้งนั้นเลย มันสับจึกบ่ล่ะ โอ้นอนางดิน สวยค่ะ ฝนตกน้ำไหลจ้า คุณ บ่าวตาเมื่อนี้บ่าวตาเป็นเป็นคนหาเด้อจ้ะ จ้าเป็นตากล้องแทน เปลี่ยนกันค่ะ โอ้ ตาเต้าอีกแล้วจ้า นอเต้า ว้าว สวยค่ะ มันแมงบ่ มันแข็งบ่
แข็งบ่
แข็งไม่เอาค่ะ
แข็งเอาได้บ่
เอานอนนั่นวะเอานอนนั่นไว้ นอนนั่นเป็นตาอ้อมแซ่บเดี๋ยวจะเชียดอ้อมหน่อไม้ให้เบิ่ง มันขึ้นเหี่ยวบ่ได้มาหาหลายมื้อจ้ะ แล่นแต่น้ำเห็ด
ตันๆอยู่เด้อน่ะ
แม่นอยู่ ตันอยู่ค่ะ ยังอ่อนๆอยู่ เดี๋ยวลงไปข้างล่างจ้า เบิ่งทาสับเด้อพี่น้อง แต่ฟังห่วยมันสั้น <laughs> เพิ่นเอาบื้อจะไปอั่นหาเพิ่นบ่ได้ อู้หน่อไม้มื้อนี้แหมจะงามๆเลยจ้ะ สวยค่ะ อยู่ไหนแท้
เข้า
โอ้โอ้เอาเอา <laughs> กิ่งลงห่วยทั้งคนทั้งหน่อไม้บัดนี้
นี่บ่ท่าน อืมเป็นงอว่ะ
นี่จักหน่อสองตัวนั่น
นี่เจ้าหน่อย
อยู่ทางไหนจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวไปเห็นหน่อมัน ปวด เอามาแล้ว ค่ะ
ใช่ได้บ่
สับเลยค่ะ นอนนั่งดินบ่นั่นน่ะ กดลงลึกๆแน่ โอ้ นอนนั่งดินจ้ะพี่น้อง สวยค่ะ
ไปอีก
อยู่ไหน สิบ่ได้ลงไปข้างล่างบ่พี่น้อง เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ อู้นอนนี่ขาวดี โอ้โห งามแท้หน่อไม้เนี่ยปื๊ด สวยค่ะ ก้นเรากระถมไว้คือเก่าจ้า อือหือ อู้สวยค่ะ นี่จ้าเมื่อกี้นี่ กอเดียวได้จ้า
เบียดบ้าง
บ่าวตากำลังเก็บใส่ยามอยู่จ้ะ โอ้ยพี่น้องมาประทันได้ถึงเงินสิบนาทีอยู่จ้ะสิเต็มยามแล้ว มาเบิ่งยามเฮาเลยค่ะ นี่ค่ะอู้หน่อไม้งามจ้ะมื้อนี้ บ่ได้มาโดนเนาะค่ะเนาะ มีแต่หน่องามๆค่ะ ไปตามรุ่นนั้นจ้าอีกได้เลยค่ะ เห็นบ่เนาะ อยู่ในจ้ะพี่น้องแต่ว่าหน่อใหญ่ๆเด่น หน่อบ่ได้กลนดอกจ้ะตั้งโคหมู่อยู่ พุ่นน่ะปื๊ดสะอ่อนหน่อไม้จ้าอ่อนๆ ขับไล่ใด
นี่แหละ
เอาละ
ดุ๊บ แล้วบ่ถือ
<laughs> อู้หนอเป็นตาขาวดีเนาะเออ มันสับไล่อันนั้นมัน อู้สวยค่ะ
เสียงบ่เข้า
เอาแล้วก็ถมไว้จ้ะพี่น้อง แม่แม่ยายยายบอกว่าถ้าถมไว้มันจะได้ซุ่มๆ มันสิเกิดอีกเนาะจ้ะเนาะ เอ้าไปจับอันเก่ามัน มันเกิดทั้งข้างกับอันเก่าเด้เนาะ งัดอย่างเดียวจะเบาตาโอ้โห มันแต่นอใหญ่ๆเลยมื้อเนี่ย
ไม่ใช่
อยู่ข้างในฟูน่ะเดี๋ยวไม่ต้องเข้าฟังทั้งพี่ ตาต้องมาเข้าฟังทั้งเนี่ยเพราะมันบังอันนั่นอยู่ เดี๋ยวให้บ่าวตามาเข้าฟังทั้งพี่จ้ะ มันบังอันต้นต้นไผ่ นอมันยาวๆ เห็นบ่ หมุนค่ะ
นี่ดิ
จะบอกนอนหนึ่งเห็นนะนอนหนึ่งเนาะ
เอาใจขึ้นมาเลยปะ
นอพุ่นแหม ใกล้ๆนี่นะ
โอ้
<laughs> จะบอกสามนอนหนึ่งได้นอนหนึ่งจ้ะพี่น้อง มันบังเนาะอู้นอนนี่งามคัก มันจะนอนงามๆมื้อนี่ เอาไม้ไผ่บง นอนใหญ่คักเด้อค่ะมื้อนี้ พุ่นน่ะนอจะเห็นน่ะน้ำตาลนั่นล่ะ นั่นแหละ มันบ่ค่อยมีคนมาหาจ้ะ ฝนตกจ้ะ วังนั่นจ้ะ ค้าไปเก็บเห็ด นี่ โอ้โห สวยค่ะ มีสองสามอัน เอาบ่นอนั่น
บัว
ตาเต้าใหญ่บ่
อ้วน
เอาเลย อ้วนๆเอาเลย
เอาบ่ได้
สับไรไหน พูน เป็นตาเต้า แต่ว่าอ้วนค่ะ มันกำลังหมุนไปสับอยู่
อ๋อสับบ่ถึก
สับขึ้นเทิงๆอีกแหน่เออ ถมไว้พร้อม ดีมากค่ะ อันนี้ กองเมื่อกี้นี่จ้ะ มีหาหนอ โอ้ยสิบ่เต็มยามแต่หม้องนี้บ่น้อ พาไปแต่เก็บเห็ดว่างหันน่ะจ้ะ หน่อไม้ขึ้นเต็ม เพิ่นก็มาหาคือกันล่ะจ้ะ แต่ว่าฝนตกมันก็เลยขึ้นไวเนาะ สิเต็มแล้วจ้ะพี่น้อง พุ่นน่ะหน่อไม้แหม โอ้ยสะออนจ้ะ มื้อนี้ว่าสิเอาไปแค่แกงอ่อมนะจ้ะมื้อนี้ว่าสิอ่อมหน่อไม้สู่บ่าวต้ากิน อ่อมใส่ข้าวเบื่อ อุ้ยได้เต็มยามได้หน่อไม้ส้มอีกแล้วล่ะจ้า มื้อนี้หน่อไม้บ่ได้กลน ตั้งขโมเคเมเลยบู แข็งบ่ บ่แข็งดอกสวยค่ะ อยู่นั่นน่ะมีจักหน่อ
นี่ สอง
ว้าว สับเลยจ้า
บ่รู้ว่าสิเอาได้บ่
มันมันมันบังจ้ะ สับยากจ้ะพี่น้องมันอยู่ในใน สับแล้วก็ต้องหมุนเข้าไปเอาเด้จ้ะ <laughs> ไหน โอ้ สวยค่ะ ทับได้ไหม หา
เอาเปิดไว้เลย
หาเหลี่ยมอยู่ จะเลยบ่เนาะ โอ้ได้อยู่ อู้น้อยอ้วนดีแท้ โอ้ อ้วนค่ะ อยู่ในไหนพุ่นจ้ะพี่น้อง จะไปน้ำบ่ได้พุ่น งัดอยู่พุ่น หมุนได้บัดนี้ หมุนเอาเลยได้บัดนี้ <laughs> อู้ นี่ค่ะนอเมื่อกี้นี่ป๊อดขอเบิ่งแหน่ อู้หู กำกับบ่หุ่มพุ่นนะ เก็บเลยค่ะ เต็มแท้ๆ เดี๋ยวเอาแค่เต็มเอาแค่ยัด
ก็แค่
เอาแค่ไปไหว
ไปไป
ไปกันต่อค่ะ จะให้เบิ่งหน่อไม้ด้วยจ้ะ นี่หน่อหนึ่ง นี่ข้างกัน สองหน่อ แล้วก็มานี่ นี่ค่ะ พุ่นนะ แล้วก็อยู่ในไหนพุ่นนะอีกจ้ะ นี่ โอ้ยหน่อไม้ขึ้นสร้างหลังเลยจ้ะพี่น้อง บ่มีคนมามื้อนี้ ปื๊ด มีมีมีเยอะเลยจ้า โอ้โห เสียงซับ พุ่นนะ ซับง่ายคักมื้อนี้โอ้โหสวยค่ะ นอนนั่นเอาบ่ เเอาแต่นอนใหญ่ๆ
เขากับตัวน้อยใหญ่ตัวขุดนอนหนึ่งถึง
อู้นอนเทิงๆติ ป้อนโน้นดินทรายนั่นคือสินอใหญ่แท้อ้าย
นี่เลย
ทั้งโน้นดินทรายทั้งพุ่นน่ะ
ทางไหน
จ้ะ
ข้างล่างพุ่นน่ะ
แม่น
ตัวน้อยใหญ่ตัว
เอาได้บ่ พุ่นหวาน อุ้ยเที่ยเดียวขาดเนาะ พุ่นน่ะอุ้ย งามคัก <laughs> สวยจ้า ขึ้นบ่สูงปานใดก็เอาอยู่จ้ะ คันขึ้นสูงเลยหัวเราบ่เอา
ตันๆอยู่ครับนี่
นี่ โอ้สวยค่ะ เบิ่งกอนี่กอเดียวเด้นี่จ้ะ พุ่นน่ะ สองสี่หกหกหนอจ้ะ บ่เอาอีกสี่หนอ เต็มแล้วจ้ะพี่น้อง
เอาวะ
เอาค่ะ มันงามเอาเลย คุณพี่น้องเอ้ย <laughs> มาพออีกแล้วจ้า โอ้โหหน่อไม้แม่สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ เยอะ เยอะแยะเลยวันเนี้ย จังนอนั่น
น่าจะ
หน่อไม้อ้อมกอเลยจ้ามื้อนี้ สิเอากลับบ้านไหวบ่น้อ โอ้ย เสียงงัดไหม สอนเด้อ โอ้ยคือสับเสียนแต่ว่า สวยค่ะนอนนั่นเอาบ่นั่นเห็นแต่ปลายปุลุอยู่
นี่
จ้ะ ขาวๆด้วย เอ้ยอย่างอ่อนอะ อ่อนมากๆ ยามนี้เต็มแล้วจ้ะพี่น้อง จ้าก็สิขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้ละจ้า
เอากลับบ้านกัน
ฝาก เอากลับบ้านก่อนค่ะ จังสิมาหาใหม่ สิมารอบสองอยู่จ้ะหน่อไม้มีหลายบ่มีคนหาจ้ะนี่ ได้เต็มยามจนล้นเลยค่ะเบิ่งหน่อนี่ดูอู้สะอ่อนแฮงหลายก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะ กดติดตามให้จ้านำแน่ค่ะ เป็นกำลังใจให้ บ่าวตานะคะนี่
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปรอบสองนะคะเนาะ ฝากผลงานไว้ส่ำนี้ละจ้า สวัสดีค่ะ